โอเค สวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมได้ไปอ่านคอมเมนต์มาจาก คลิปคลิปหนึ่งที่ผมลงไปเนาะ ก็คุณฟุก FP นะครับ เขาบอกว่า อยากให้ผมเนี่ยมาถ่ายคลิปอัปเดตว่าในบ่อผมตอนนี้ มีปลาอะไรบ้าง วันนี้ผมก็จะ พาทุกคนมาดูกันนะครับว่าตอนนี้ในบ่อของผมเนี่ยมีปลา อะไรบ้างนะครับผม โอเค เดี๋ยวเอาตะข่าย ออกก่อนนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะตักตัวเล็กขึ้นมาก่อนเนาะ ไปดู
ว่าไงดีวะ
ถ่ายเลย เราจะไล่จากตัวเล็กขึ้นมาก่อนนะ ตัวแรกเป็นชิโร่นะครับผม อันนี้เป็นชิโร่ ลูกนอกนะครับโอเค เอ๊ะ เราลืมอะไรวะ
ดูเลย
เราลืมเอาน้ำใส่กระมัง ตัวต่อไป ตักตัวไหนได้เอาตัวนั้นดีกว่า ได้ตัวไหนเอาตัวนั้น ซันเกโอกตะนะครับผม ตัวนี้ตอนมาเล็กมาก สีแดงก็ยังไม่หนาเท่านี้นะครับตัวนี้เลี้ยงมา ประมาณ4 เดือนเหมือนกัน สีแดงเขาก็ขึ้นมา คมชัดนะสำหรับตัวนี้ สีดำก็กำลังมานะครับผม
ไงต่อ
ตัวต่อไปได้ไหมวะ ไม่ได้ ไหนอ่ะ ชิโร่ชิโร่ นี่เป็นชิโร่ลายสวยๆนะครับ ลูกนอกจากร้านแถวบ้านเหมือนกันตัวละ15 บาท 20 บาท
ถูกแล้ววะ
ดำผ่าหน้านะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้นะ ดื้อมาก เหลืองมาเลย แต่ว่าลายสวยนะครับผมสำหรับตัวนี้ ระเบิดด้วย ไซส์เล็กก็น่าจะมีประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปไซส์ขนาดประมาณ 30 เซนกันเลย โคฮาโกะอีกสักตัวหนึ่ง ได้ไหมเนี่ย ตักยากจังเลย
โหโคตรใหญ่นะ
อันนี้นะครับเป็นโคฮากุ จาก ฟาร์มแถวบ้านอีกแล้ว ตัวนี้เคยทำคลิปไปแล้วนะครับสำหรับ ปลาลูกนอก โคฮากุตัวนี้นะครับผม สีแดง ของตัวนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคแต่ว่าก็ยังมีเลอะๆอยู่นะครับ นี่น่าจะอยู่สัก30 20-30 เซนประมาณนี้ นี่ ดูตรงโหนกนี่นะ ดูโหนกตัวนี้ดู ไหลสูงมากนะครับผม body ดีๆสุดยอดตัวนี้ ล่ำมาก นะครับผม โอเค เดี๋ยว ตัวต่อไปเราไปเอาปลานอกกันดีกว่า ปลานอกจากโอกาตะอีกสักตัวหนึ่ง เป็นชิโร่โอกาตะหุ่นล่ำๆขาวๆแบบนี้นะครับผม ใหญ่มาก ตัวนี้ตอนมาเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ28เซนนะครับเลี้ยงมาประมาณเดือน2เดือนตอนนี้น่าจะขึ้นมา30กว่าละ สีดำก็ดีนะฮะสีดำ สีขาวขาวมากล่ำมาก นะครับ ตัวนี้น่าจะตัวเมียนะ จากที่ลองลูบๆจับๆดูเนี่ยน่าจะเป็นตัวเมีย จะเป็นตัวเมียที่ค่อนข้างดื้อเลยทีเดียว ตัวต่อไปครับ ตัวต่อไป เป็นสายพันธุ์ที่ใครก็นิยมเลี้ยงกันนะ เป็น ตันโจโคฮากุนะครับผมตันโจโคฮากุ ดูความแดงของปลาตัวนี้นะครับสีแดงบนหัวหนามาก ตัวนี้ตอนมาเนี่ย สีแดงเขา ค่อนข้างจะกลมสวยเลยทีเดียวทีนี้มาอยู่ในบ่อนี้ผมให้เร่งสี แล้วสีแดงเขาก็ขึ้นมาเข้มแบบนี้แต่ว่าก็จะมี ขึ้นมาเลอะๆบริเวณนี้นะครับแล้วก็มีขึ้นที่ปากนิดหน่อยตัวนี้เดี๋ยวเอามีดโกนสะกิดออกไม่ยากนะครับ แต่อยากให้ดู body นะครับ body ตัวนี้ ใหญ่มาก body ใหญ่ล่ำนะครับ นี่ดูไหล่ดูไหล่ เห็นไหม ไหล่สูงนะครับไหล่สูงมากกระดูกใหญ่ไหล่สูง ตัวนี้ขุนเนี่ยบอกเลย ไซส์7แน่นอนนะครับผมนี่ไซส์7ไซส์8ได้เลย โอเคตัวต่อไป มาเริ่มไซส์ใหญ่ๆขึ้นมาเลยแล้วกัน นะครับ เอาเป็น ตัวไหนก่อนดีวะ
อืม
ตัวไหน
อืม
ตัวใหญ่เลยเหรอ
อืม
นี้
เออ
โชวาอีซ่านะครับ
โอเค
นี่ มาอุ้ย แรงซะด้วย อุ้ย รุนแรง จ้ะ โอ้โหนี่แหละ นะฮะโชวาอีซ่าตัวใหญ่ๆล่ำๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวตัวนี้ผมจะย้ายเอาไปลงในบ่อใหม่นะครับเขาจะได้ตัวใหญ่ๆจะได้โตไวๆนะฮะดูความดำ สีดำตรงนี้นะฮะซูมิเข้มมาก นะ สีแดงเข้ม แล้วก็สีขาวเนี่ย ขาวจั๊วะนะครับผมตัวนี้ ดำดีมากตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับตัวเมียจากอีซ่าขนาดอยู่ที่ประมาณ42เซนนะ body ดีๆใหญ่ๆแบบนี้นะครับจากอีซ่าเป็นปลาประมูลนะครับผมตัวนี้ ไปปล่อยน้องดีกว่า
หมดกัน
เดี๋ยว ต่อไปเป็น ชิโร่อุซุริจากอีซ่าเหมือนกันนะครับ ขนาดก็ประมาณ42เซนเท่ากันนะตัวนี้ ปึ๊บ
แต่มันไม่อ้วนนะ อ้วนไหมวะ
นี่
ใหญ่อยู่นะ
ชิโร่อุซุริจากอีซ่าตัวนี้มีตำหนิก็คือมีสีแดงขึ้นตรงนี้นะครับมีสีแดงขึ้นตรงนี้ เดี๋ยว ถ้ามองจากสีดำที่เขาขึ้นเนี่ยผมคิดว่าไม่นานเดี๋ยวสีดำน่าจะขึ้นปิดหมดเนาะเรามาลุ้นกันว่าปลาตัวนี้เป็นไงแต่สำหรับ body เนี่ยบอกเลยว่าใหญ่มาก ไหล่สูงมากสำหรับปลาตัวนี้นะครับไหล่สูง แล้วก็สีดำตอนที่เขามาเนี่ย ค่อนข้างจะจืดชืดนะแต่มาอยู่ในบ่อผมได้ประมาณ 4-5 เดือนโดนเร่งสีไปเนี่ยดูความดำนะครับขนาดโดนเร่งสีเกือบทุกวัน สีขาวยัง ขาวขนาดนี้นะครับผม กินเก่งนะครับ อีซ่า โอเค เดี๋ยวเรามาดู ปลาที่อยู่กับผมตั้งแต่ทำบ่อตัวนี้ เสร็จแรกๆเนาะ ก็จะเป็น โชว่าตัวนี้นะครับเป็นโชว่า ลูกนอกจากร้านขายปลาแถวบ้านนี่แหละ นี่ นะฮะดูความแดง แดงเข้มแดงสดนะครับสีดำ
อืม
ตัวนี้เป็นปลานิไซนะประมาณอายุประมาณ2ปี เป็นเพศผู้นะครับปลาเพศผู้ แรงดี นะ ขนาดน่าจะอยู่40เซน ไม่เกินนะครับ ดื้อมากตัวนี้ อ่ะโชว่าอีกสักตัวหนึ่ง โชว่า ตัวนี้ อยู่กับผมมาตั้งแต่ทำบ่อแรกๆเนาะเป็นตัวผู้เหมือนกัน ลายสวยๆนะครับสำหรับตัวนี้ โอ้ดื้อมาก จับยาก โอเคได้ละ นะ อ่ะเนี่ยฮะดู pattern ดำที่เขาวางนะครับสลับซ้ายขวาสีแดงแดงหนา เปิดขาวตัวนี้น่าจะเป็นคินไดโชวานะครับผม คินไดโชวาเนี่ยเขาจะโชว์ขาวเยอะกว่าสีดำนะครับ สวยๆแบบนี้เป็นลูกนอกนะครับผม ตัวนี้ซื้อมา ตั้งแต่ตัวเท่านิ้วก้อยประมาณ25 บาทนะเลี้ยงมา2 ปีก็ขึ้นมาประมาณ35 เซนนะครับผม นะ มาดู ตัวสุดท้ายดีกว่า ท็อปตัวนี้ท็อปสุดบอกเลย
บึ้ม
เป็น ตัวที่ใหญ่ที่สุดในบ่อตอนนี้นะ ลูกนอกนะครับผมโอจิบะชิกุเร่ ดูความอ้วน โอ้โหเทียบกับมือฮะ เทียบกับมือ อ้วนมากข้อหางเนี่ยข้อหางใหญ่นะครับปลาตัวนี้ข้อหางใหญ่มาก แล้วก็สำหรับ ขนาดน่าจะอยู่สัก47 เซน47 48นะฮะประมาณนี้ กินเก่งนะครับตั้งแต่มาอยู่กับผมก็2 ปีกว่านะครับเป็นปลานิไซตอนนี้47 เซน ก็ถือว่าโอเคนะครับกับการที่เขามาอยู่ในบ่อเล็กแล้วโตได้ขนาดนี้ เนาะเพศเมียนะครับปลาตัวนี้เป็นเพศเมีย โอจิบะเพศเมีย body ใหญ่มากแบบนี้ สวยๆนะครับสำหรับ ตัวนี้เนาะเดี๋ยวตัวนี้ก็จะย้ายไปให้เขา ไปอยู่ในบ่อใหม่นะครับเขาจะได้โตขึ้นกว่านี้
ไปครับ
อ่ะมาเดี๋ยวพาไปดู ตัวบ่อผ้าใบ นะครับมาดู ในนี้เนาะก็จะมี คาราชิมีโอกอนมีซันเก้ฮิอุซึริ นะครับพวกปลาสายคาวาริโมโน คินคาบุโตะซันเก้ตัวนั้นก็ถือว่าสวยนะเดี๋ยวพอถึงวันย้ายปลาเนี่ยเดี๋ยวก็จะแบ่งๆพวกนี้แหละไป ไว้ในบ่อเล็กบ้างบ่อใหญ่บ้างนะครับก็เดี๋ยวเรามาคัดปลากันอีกที นี่อยากให้ดูตัวนี้ ตัวนี้ โอเค ตัวนี้นะฮะเป็น อากาเบโกะ นะครับอากาเบโกะ ก็จะเป็นปลาที่มีสีส้มแล้วก็มีสีดำวางเป็นจุดๆนะครับ จะคล้ายๆกับฮิอุซิริฮิอุซิริเนี่ยจะเลื้อยดำจะเลื้อยแต่ว่าเบโกะเนี่ยดำจะเป็นจุดๆนะครับผม นี้ body ดีมากนะเป็นเพศเมีย body ใหญ่ขนาดอยู่ประมาณ30เซน35เซนประมาณนี้นะครับผม อ่ะมาซันเก้ นี่ตัวนี้ ซันเก้ตัวนี้อยู่กับผมตั้งแต่ยังไม่ทำบ่อนะครับ ตั้งแต่ นี่เป็นตัวผู้นะก็เลยจะดื้อหน่อยซันเก้ตัวนี้อยู่กับผมตั้งแต่ยังไม่ได้ทำบ่อนู้นเลย นะอยู่ตั้งแต่บ่อเนี้ยเนี่ย แพนไปดูเนี่ยอยู่ตั้งแต่บ่อเนี้ยบ่อที่ไม่มีกองอ่ะเขาอยู่ในเนี้ย นะครับอยู่กับผมตั้งแต่อยู่ในเนี้ย ก็ ซื้อมาจากตัวประมาณนิ้วก้อย เนาะเลี้ยงมาเรื่อยๆก็ตอนนี้โตขึ้นมาไซส์ประมาณ35เกือบ35 36นะครับ โตดีมากตัวนี้แต่ว่าเป็นเสียอย่างเป็นตัวผู้เนาะ นี่แล้วก็จะมีโอกอนตัวนี้ โอกอนตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่อยู่มาพร้อมกับซันเก้เลย ไปนู่นแหละ ไม่ตัดก็ได้เนี่ยจะมีโอกอนตัวนั้นนะฮะโอกอนตัวนั้นที่อยู่กับผมมาตั้งแต่ ยังไม่ทำบ่อ ขนาดก็ประมาณ35นะครับขนาดประมาณ35เซนเดี๋ยววันที่จะย้ายปลาเนี่ย เราก็จะคัดกันอีกทีว่าตัวไหนเอาไว้บ่อใหญ่ตัวไหนไว้บ่อเล็กตัวไหนไปลงบ่อดินเนาะเดี๋ยวเรามาคัดปลากันอีกทีนะครับ